โอ้โหไอร้อนมันแบบเสีย
วีนปันต้องแอปวีน อุ๊ยเจ็บจังเลยอะค่ะ
TikTok อันนั้นไงที่มัน
ทำผมเจ็บมากเห็นว่าดาราเขาเมากัน
ขอโทษ
อ่ะเร็วนะพร้อมเชียร์กันปันเร็ว
เออ
โอ้โห กองเชียร์กองเชียร์ ก็เธอไปแกล้งเขาตอนแรกไง
ปันกำลังจะไป fitting ซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ ชื่อเรื่องว่า One Night Stand นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่นักแสดงทุกคนเนี่ยมารวมกันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปโปสเตอร์ แล้วก็ fitting เสื้อผ้าอะไรเงี้ยไปด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะมีใครบ้าง แล้วก็หน้าตา look เสื้อผ้าหน้าผมที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ช่างหน้ากิตติมศักดิ์นะคะ มาพร้อมเครื่องสำอางของเขา พร้อมค่ะ กันคิ้วนิดนึงเนื่องจากหน้ารกมาก แท็กคนละอันนะ คิ้วบาย
ผิวบาย
หน้าบาย
ผิวบาย
ตาบายคนนี้ ปากบายอีกคนนึง
โอ้ย
กระเทยทำให้อุ้ย ไอ้พี่แอมอย่าเพิ่งเงียบค่ะให้แม่บ้านเขา
ขอโทษด้วยค่ะ
ทำความสะอาดก่อน ไม่อยากพูดด้วยเลย
ขอโทษค่ะ
ออกไปเลย
สวยมากเลยค่ะ
สวยยังคะ
สวยแบบ no filter เลยค่ะนี
โอ้ย
่
ใส่นิดนึงก็ได้นะคะ
ดูคุณเถอะ
ในรับบทเป็นควีนนะคะ ในส่วนของ One Night Stand
ค่ะ สุดสุด
พี่อิม
ทานิดนึงนะคะ จะได้ตัวกลม
อ๋อ
ต้องผ่องค่ะแม่
ชุดโป๊ไปไหมคะ
ๆเอาอะไรมาโปคะ
ชุดอุ้ยแก
ธรรมดา
เรื่องนี้เขาติดไวเลสกันยังไงอะ
ไม่ได้ น่าจะติดได้เอาจริงมันติดไม่ได้แน่นอน
นี่ก็ตัวดีนี่ก็เป็นตัว
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จเราก็จะทำการเพิ่ม hair เพิ่งจะเพิ่มนะ
เพิ่ม แต่งงว่า เพิ่งจะเพิ่ม
เพิ่งจะเพิ่ม เมื่อกี้สัมภาษณ์ไม่เพิ่มนะคะ อยู่ดีๆก็มีฟาร์มผมขึ้นมา มีผมแล้วนะคะ โอ้โห ไอร้อนมันแบบเสีย
วีนปันต้องแอปวีน อุ๊ยเจ็บจังเลยอะค่ะ
TikTok อันนั้นไงที่มัน
ทำผมเจ็บมากเห็นว่าดาราเขาเมากัน
อยู่ดีๆมี hair ก็สวยเลย ทำไมถึงไม่ใส่ตั้งแต่แรกคะ
คิดว่าแบบสีมันจะเข้ากันได
ดูสิมันแบบ มันพ้อดีเป๊ะเลยแต่ ได้ ตอนนี้สัมภาษณ์เสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว
สวยก็ตอนสัมภาษณ์อีกนะตอนเนี้ย
ตอนแรกบอกไม่มีห่วงความสวย
ไม่ได้บอกความสวย
โซฟาสู้ชีวิตมาก ตรงกลางมันแอนแล้วค่ะแม่
อีบอสจะดูไม่มีใครสังเกตเลย
ในส่วนของคนสวยกินข้าวนะคะ คนสวยข้าวจานใหญ่มากเลยค่ะ คนสวย
ใช่ค่ะหิวค่ะ
จานใหญ่มาก
เป็นไงคะลูกสาววันนี้
อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยขึ้นดูเป็นตัวเองสุดๆเลยนะคะ
ไงคะ หมุนหน่อยค่ะแม่หมุนหน่อย น่ารัก
นี่เขามาแบบ โอโอ แบวแบวใครจะตกไฟคะ
ขอโทษ
มาเร็วนะพร้อมเชียร์กันปันเร็ว
ก็เธอไปแกล้งเขาตอนแรกไง
ไปแล้ว ปากแดงมาก
ปากแดงมาก แต่แดงได้กว่านี้นะ
แดงอีกเหรอ
ยังไม่ค่อยเห็นสีเลยอ่ะ
แดงดีมากฮะ
ยังไม่ค่อยเห็นสีปากเท่าไหร่เลย
โอ้ยนี่ก็แดงมากแล้วนะ สุดๆแล้วนะ
ไม่ได้ทาแดงนะทาชมพู
อะไรนะสีอะไรนะ
ทาสีชมพู
แล้วไม่ตาเราสีอะไร
สีดำ
อะไรอ่ะดาว TikTok แถวนี้เหรอ ตรงนี้เลยเหรอ
ถึงไหนแล้วคะ
อันนี้นะคะจะเป็นโปสเตอร์เป็นแบบที่พิมพ์เป็นควีนก็คือนอนตายอยู่ตรงกลางแล้วก็พวกเราลุมล้อมว่าใครฆ่าควีน
รอชมค่ะ
ไป
จบแล้วนะคะสำหรับการ fitting แล้วก็ถ่ายรูปโปสเตอร์ของซีรีส์ One Night Stand จบแล้วนะคะของปันปันเนี่ยก็คือเสร็จก่อนกับซีรีส์เรื่อง
สีอะไร
One Night Stand นะคะก็เดี๋ยวไปรอดูของจริงกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง บ๊ายบาย